อา วันใหม่อะคะออกงานคนเดียวเลยเป็นยังไง
ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แบบไม่เคยออกงานคนเดียว คือปกติก็จะแบบมีแม่ มีเฮีย เฮีย อะไรอย่างงี้ แต่ครั้งนี้คือแบบออกเดี่ยว ก็แบบเกร็ง ๆ อยู่ค่ะ แบบ
มีได้แบบได้ถามเฮียบ้างไหมว่าหนูต้องเดินสัมภาษณ์คนเดียวต้องไปปรึกษาไหมเขาให้คำปรึกษา
ไม่รู้เลยค่ะว่าต้องสัมภาษณ์ เดินมาถึงพี่เขาก็บอกว่า "อ๋อ วันใหม่วันนี้ต้องมีสัมภาษณ์เดี่ยวด้วยนะ" หนูก็แบบ ฮะ หนูเหรอ หนูคนเดียวเหรอ
เออหนูกดดันไหมหนูตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากค่ะ ขนาดตอนเดินนี่คือแบบ เกร็งไปหมด แบบเดินแบบ ตอนนั้นลืมคิดทุกอย่างไปหมดเลยว่าแบบ เฮ้ย มันต้องเดินยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเดินตาม feel joy ๆเลยเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามีกองเชียร์มาด้วย
ทั้งแม่ทั้งเฮียเต็มไปหมดเลย
ใช่ ยังตื่นเต้นอยู่ <chuckles>
ได้รับกำลังใจจากเฮียมาว่ายังไงบ้างคะมาทำงานวันนี้
โอ้โฮ ก็แบบ ก็แบบว่าไม่ต้องเกร็ง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบ
แต่เราก็เก่งอยู่ดี
เกร็งมาก
เก่งอยู่ดี
เกร็ง เกร็งแบบเพิ่งเคยเดินครั้งแรก แบบเคยเดินแบบครั้งแรก ครั้งแรกสุดก็คือเด็ก ก็คือแบบไม่ได้คิดอะไร แต่ครั้งนี้เริ่มมาเดินจริง ๆ ก็แบบ มันเดินยังไง <chuckles>
อ่ะเริ่มโตเริ่มโตเป็นสาวแล้วเฮียเริ่มเริ่มห่วงหรือยังห่วงไหม
ไม่รู้ค่ะ <chuckles>
เพราะตอนนี้แบบว่าภาพวันใหม่กำลังเป็นแบบว่าคนแชร์เยอะมากที่เหมือนเราใส่ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าวันใหม่โตเป็นสาวแล้วจำไม่ได้เลย
อ๋อ ๆ ตอนไปแสดง ใช่ ก็แอบดูอยู่เหมือนกันค่ะ
อืมก็เหมือนมีพี่
เรารู้สึกไหมว่าแบบเราโตขึ้นหรือว่ายังรู้สึกว่าเป็นเด็กอยู่
ก็บางครั้งก็มีมุมว่าเราเป็นเด็ก บางครั้งก็มีมุมว่าเราแบบ เออ โตขึ้นนี่หว่า
เออ
มีไม่มีมีหนุ่มมาจีบมาอะไรอย่างงี้
ไม่มี
ยัง
เฮียเฮียเริ่มห่วงหรือยังคะจากที่เราเคยห่วงเฮีย
เอาเมื่อก่อนเราห่วงเขาแล้วเขา
น่าจะ
<chuckles> ใครห่วงเราสุดสามคนพี่ชายใครใครห่วงเราสุดคะ
น่าจะค่ะ คะ น่าจะเฮียบอย ค่ะ
แต่ล่าสุดไปเที่ยวต่างประเทศกันมาด้วยแล้วเฮียก็คือแกล้งเราซื้อขนมให้เราแต่ฟ้องแม่อันนี้คือยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ งงเหมือนกันค่ะ
แล้ว
อยู่ดี อยู่ดี ๆ ก็ซื้อให้ แล้วอยู่ดี ๆ ก็ฟ้อง เออ <chuckles>
เออแล้วปกติเราแกล้งเฮียบ้างไหม
แกล้งค่ะ
แต่เขาเอาคืนหรือเปล่าอันเนี้ย
เอาคืนตลอดเลย ค่ะ โดนตลอด
อ่ะสุดท้ายน้องวันใหม่ฝากผลงานตัวเองหน่อย
ก็ฝากผลงานด้วยนะคะ ก็สามารถติดตามได้ตามไอจีแม่ แล้วก็เฮีย ๆ นะคะ